สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ และวันนี้จะเป็นเรื่องราวของทีมปืนใหญ่ เมื่ออาร์เตต้าและอาร์เซนอลครับบอกว่าในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยใครก็ได้ สนับสนุนโดย TN168 รับซื้อขายรถยนต์ทุกรุ่นทุกแบรนด์ให้ราคาดี โทร 099-593-6241 Line ID NUMBER4224 ใกล้ความจริงเข้าไปอีกขั้นแล้วครับสำหรับฝันของชาวปืนใหญ่ เมื่ออาร์เซนอลครับบุกเอาชนะราชันชุดขาวถึงซานติเอโกเบอร์นาบิวพาทีมผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศได้สำเร็จหลังรอคอยมายาวนานแสนนาน ค่ำคืนแห่งศักดิ์ศรีณกรุงมาดริดครับทีมราชันชุดขาวเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลตัวแทนจากเกาะอังกฤษในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบก่อนรองชนะเลิศนัด 2 ครับหลังจากที่นัดแรกที่เอมิเรตสเตเดียมพลพรรคเดอะกันเนอร์ของมิเกลอาร์เตต้าครับระเบิดฟอร์มสยบแชมป์เก่าแบบไร้ทางสู้ไป 3-0 ส่งผลในเกมนี้ครับพวกเขานั้นถือไพ่เหนือกว่าอย่างชัดเจน เปิดฉากมาอย่างเข้มข้นครับเพียงแค่ 11 นาทีก็เกิดเหตุการณ์สำคัญครับเมื่อมิเกลเมริโนถูกอาเซนซิโอดึงล้มลงในกรอบเขตโทษผู้ตัดสินเป่าให้เป็นจุดโทษครับแต่ว่าบูกาโยซาก้าครับชิปเบาๆลูกนี้ปาเนนก้านะครับแต่ว่ามันก็เบาไปหน่อยครับถูกติโบกุตัวเซฟทำให้ทีมนั้นชวดโอกาสขึ้นนำท่านนำก่อนนี่ 4-0 เลยนะแต่อีกไม่กี่นาทีต่อมาครับเป็นฝั่งเรอัลมาดริดที่เกือบจะได้ลูกโทษที่จุดโทษเช่นกันเมื่อเอ็มบัปเป้ครับถูกเดแคนไรท์ปะทะล้มลงในเขตโทษแต่ว่าเมื่อผู้ตัดสินดูภาพจาก VAR แล้วครับก็เปลี่ยนใจไม่ให้เนื่องจากเอ็มบัปเป้เนี่ยอยู่ในจังหวะที่ล้ำหน้าก่อน เกมดำเนินไปด้วยความสนุกดุดันนะครับแต่ว่าทั้งสองฝ่ายเหมือนจะยังจบสกอร์ได้ไม่เฉียบคมพอครับหมดครึ่งแรกก็เสมอกันไปแบบไร้สกอร์ถ้าหากสังเกตดีๆเกมของฝั่งอาร์เซนอลครับเป็นฝ่ายที่ตั้งรับตั้งแต่แดนบนนะแล้วก็ได้บอลก็ครองบอลค่อยๆถ่ายบอลกันไปถ่ายบอลกันมาคือไม่ได้ผลีผลามบุกไม่ได้ฉวยโอกาสทำเร็วหนึ่งเลยก็เพื่อครองเกมนะไม่ให้คู่ต่อสู้นั้นแย่งบอลกลับไปได้และพอผ่าน 15 นาทีครับในครึ่งเวลาหลังนั่นคือมิเกลเมริโน่นะวันนี้แผงฤทธิ์น่าดูนะทั้งการเรียกจุดโทษทั้งการจ่ายบอลจังหวะนี้ให้กับบุกโยซาก้าหลุดเดียวเข้าไปครับก่อนจะชิปข้ามตัวกูตัวแบบเบาๆนะบอกว่าในจุดโทษทำไม่ได้ทำมันในเกมเนี่ยแหละครับ แต่หลังจากนั้นครับทีมเรอัลมาดริดก็มาได้ประตูตีเสมอต้องบอกว่าจากความผิดพลาดของวิลเลียมซาลิบานะครับโดนฉกบอลแล้วก็วินิซิอุสจูเนียร์ก็ เข้าไปยิงผ่านรายาครับตีเสมอ1-1 แต่มันก็เกือบจะจบลงไปด้วยสกอร์เพียงเท่านี้เรอัลมาดริดนั้นโหมบุกครับ แต่สุดท้ายแล้วอาร์เซนอลตั้งรับเหนียวแน่นจริงๆวันนี้นะแล้วก็ถูกลงโทษในนาทีทดเจ็บแล้วครับ 90+3 มิเกลเมริโนอีกแล้วนะจ่ายทะลุช่องให้กาเบรียลมาติเนลลี่ครับใช้สปีดฉีกแนวรับก่อนจะยิงประตู2-1 เฉียบขาดมากๆตรงนี้ก็ส่งผลให้ราชันชุดขาวครับพ่ายคาบ้าน1-2 เท่ากับว่า2นัดเนี่ยแพ้ทั้ง2เกมสกอร์ขาดร้อยครับ5-1 ก็ต้องชื่นชม วิธีการของมิเกลอาร์เตต้าที่นำมาใช้กับราชันชุดขาวในเกมนี้คือเล่นเกมตั้งรับเป็นรับแบบไม่ได้รับแท็กติกสุดยอดนะต้องชื่นชมนะฮะเล่นด้วยวิธีของตัวเองครับวิธีคือการครองบอลบุกเข้าใส่ค่อยๆเคาะกันไปเล่นแบบใจเย็นแหละมิเกลอาร์เตต้าครับเขาออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่ามันเป็นคืนที่ดีที่สุดในอาชีพ เราเอาชนะทีมที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับเราได้ เราแสดงให้เห็นแล้วว่าเราสามารถสู้ได้กับทุกทีม และเรายังไปได้ไกลกว่านี้นะแฟนอาร์เซนอลก็อยากไปไกลกว่านี้แหละถูกไหมฮะในขณะที่เดคแคนไรซ์ Man of the Match ในเกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่อาจจะไม่ได้สร้างชื่อเสียงสร้างความทรงจำเหมือนเกมแรกที่ยิง2ฟรีคิกครับแต่วันนี้คือโอ้โหนี่คือวิ่งสู้ฟัดสุดๆอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันเดคแคนไรซ์เนี่ยบอกว่าเรามีเป้าหมายที่จะคว้าแชมป์ในรายการนี้เราเชื่อมั่นในทีมในผู้จัดการทีมเรามีความมุ่งมั่นเรามาที่นี่เพื่อชัยชนะและเราพร้อมแล้วสำหรับการเจอกับเปแอสเช พวกเขาเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมครับแต่พวกเราก็เช่นกัน นี่แหมได้ใจเหลือเกินนะส่วนฝั่งผู้แพ้ครับอย่างคาร์โลอันเชลติก็ออกมายอมรับเลยบอกว่าอาร์เซนอลนั้นเล่นได้ดีกว่าพวกเราจริงๆครับเราทำได้ดีที่สุดแล้วในเกมนี้แต่มันไม่พอผมต้องชื่นชมกองหลังของพวกเขาที่เล่นกันแน่นมากๆหาพื้นที่เจาะลำบากสุดๆทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็ต้องชื่นชมทั้งทีมนะแม้เดคเคนไรท์เนี่ยจะเป็น Man of the Match แต่ทั้งหมดทุกคนเลยครับโชว์ฟอร์มได้อย่างสมแล้วที่เอาชนะยอดทีมจากยุโรปอย่างเรอัลมาดริดได้ ดาบิดลายาเนี่ยเซฟมั่นใจไม่มีจังหวะผิดพลาดให้เห็น ยกระดับตัวเองขึ้นมาอย่างยอดเยี่ยมจริงๆเขาเนี่ยสัมภาษณ์ก่อนเกมว่าชื่นชอบอิเคคาซิยาสมากอดีตผู้รักษาประตูของเรอัลมาดริดนะเพื่อนๆน่าจะจำได้ผู้รักษาประตูที่พาทีมสเปนคว้าแชมป์โลกแล้ววันนี้เขากลับมาเล่นให้กับอาร์เซนอลและเอาชนะทีมที่เขาเคยเชียร์เคยชื่นชอบจูเลียนทิมเบอร์เหนียวแน่นนะแข็งแกร่งเป็นอีกหนึ่งรายที่ขาดไม่ได้จริงนะชั่วโมงนี้คู่เซนเตอร์ครับซาลิบาแม้จะมีจังหวะผิดพลาดโดนฉกไปแต่ทั้งเกมครับนี่คือนักเตะที่เคลียร์บอลสูงสุดในทีมครับ12 ครั้ง คีวีออ่านเกมดีรับมือจากลูกครอสลูกเปิด มาจากด้านข้างนี้เก็บได้หมด ส่วนเจ้าหนูไมเลวิสเกลี่ครับจากครั้งที่เคยเห็นเงาของแอชลีย์โคตอนนี้เหมือนเขาจะโดดเด่นเกินรุ่นพี่ไปแล้วนะครับ เก็บโรดิโก้แบบโรดิโก้หายไปเลยหายไปจากเกมเลยนะครับ โอ้โหยอดเยี่ยมนะสำหรับเจ้าหนูไมล์ เลวิส สเกลี่ส่วนมาร์ตินโอเดการ์ดก็ยังเป็นอีกวันหนึ่งที่ยังไม่กลับมาเข้าฝักเข้าฟอร์มโชคดีครับในวันที่เขาฟอร์มไม่ดีเพื่อนๆทั้งหมดเนี่ย ยังสามารถพาให้ทีมไปต่อได้นะก็ก้าวกันไปต่อไปฮะสำหรับกัปตัน โทมัสปาเต้นะผ่านบอลแม่นยำเกือบ 100% โอ้โหเป็นผู้ปิดทองหลังพระตัวจริงเหมือนกันสำหรับโทมัสปาเต้นะพูดแล้วก็ยังอยากให้ทีมเก็บไว้อยู่ดีนะครับเสียดายที่ไปได้ใบเหลืองพอมันไปพลาดไม่มีปาเต้ในเกมหน้าเนี่ยผมว่าเรื่องใหญ่เหมือนกันนะเรื่องใหญ่เหมือนกันเดี๋ยวค่อยดูว่าอาร์เตต้านั้นจะแก้ไขยังไง เดแคนไรท์นี่ไม่ต้องแหมไม่มีอะไรจะบรรยายจริงๆนะ Man of the Match เนี่ยมันก็บ่งบอกแล้วครับว่าเขาดีอย่างไรนะบุกโยซาก้าครับแม้จะพลาดจุดโทษแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็มาแก้ตัวได้สำเร็จครับมายิงต่อในเกมตรงเนี้ยผมรู้สึกว่าเป็นโมเมนตัมที่ดีซาก้าอาจจะเสียความมั่นใจไปแต่พอมายิงคืนได้มาแก้ตัวได้เนี่ยมันกลับ มาได้ทันทีแล้วไปได้ต่อ กาเบรียลมาร์ติเนลลี่ครับเป็นอีกครั้งที่คุกคามทางด้านเรอัลมาดริดได้ไม่ปล่อยให้ซาก้านั้นโดดเด่นอยู่คนเดียวเรียกว่าขวามาซ้ายก็มาเช่นกันส่วนมิเกลเมริโน่ครับวันนี้คือไม่รู้จะต้องชื่นชมยังไงนะลูกโทษเขาก็เป็นคนเรียก แอสซิสต์เขาก็เป็นคนจ่ายนะนี่คือบทบาทกองหน้าตัวเป้าที่อาร์เตต้าหยิบมาใช้แล้วเป็นประโยชน์กับทีมมากจริงครับเกมต่อไปครับต้องเจอกับ PSG หรือปารีสแซงต์แชร์กแมงโดยนัดแรกเนี่ยจะเล่นกันก่อนที่เอมิเรตส์สเตเดียมอะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วครับนาทีนี้นะอาร์เซนอลไม่ใช่ทีมแบบผู้ท้าชิงทีมเดียวแล้ว เป็นหนึ่งในตัวเต็งของรายการนี้อย่างไร้ข้อกังขาครับ แล้วที่สำคัญคือฤดูกาลนี้เคยเจอกับ PSG มาแล้วครับแล้วก็ชนะไปได้2-0หวังว่าจะทำได้อีกครั้ง นะแอบเอาใจช่วยทีมปืนใหญ่ สุดๆเลยชั่วโมงนี้เพิ่งแพ้ไปแค่เกมเดียวนะครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้ก็หวังว่ามันจะไม่เกิดขึ้นอีกนะส่วนเพื่อนๆพี่ๆชาวเดอะกันเนอร์ครับคิดเห็นอย่างไรพูดคุยกันหน่อยครับ คอมเมนต์กันหน่อยว่ารู้สึกอย่างไรกันบ้างณเวลานี้นะถ้าพูดคุยกันแล้วไม่จุใจคืนนี้ไปคุยกันต่อในไลฟ์สด 1 ทุ่มครึ่งคลิปนี้ประมาณนี้ครับจนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ